ประวัติไดโนเสาร์แชสโมซอรัส เป็นไดโนเสาร์กินพืชในกลุ่มเซราทอปเซียน ซึ่งเป็นกลุ่มไดโนเสาร์ที่มีเขาและแผงคอขนาดใหญ่ คาดว่ามีชีวิตอยู่ในช่วงปลายยุคครีเทเชียส ประมาณ 75 ถึง 70 ล้านปีก่อน ซากดึกดำบรรพ์ของแชสโมซอรัสส่วนใหญ่ถูกค้นพบในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะในประเทศแคนาดา รัฐอัลเบอร์ตา และซัสแคตชิวัน ประวัติการค้นพบและชื่อเรียก ปีคศ 1898 ลอเรนซ์ มอริส แลม จากสำรวจธรณีวิทยาของแคนาดา ได้ค้นพบซากดึกดำบรรพ์ชิ้นแรกของแชสโมซอรัส ซึ่งเป็นส่วนของกระดูก parietal bone ที่เป็นส่วนหนึ่งของแผงคอ โดยเขาได้ตั้งชื่อชนิดนี้ว่าโมโนโคลเนียสเบลลี่เพื่อเป็นเกียรติแก่วอลเตอร์เบล ผู้ค้นพบ ปีคศ 1913 ชาลฮาเซเลียส สเติร์นเบิร์ก และลูกชายได้ค้นพบกะโหลกที่สมบูรณ์หลายชิ้นของโมโนโคลเนียสเบลลี่ ปีคศ 1914 แลมได้พบว่าสัตว์ชนิดนี้มีความแตกต่างจากเซราทอปเซียนชนิดอื่น ๆ ที่รู้จักกันดีในขณะนั้น และได้สร้างสกุลใหม่ขึ้นมา แต่ชื่อแรกที่เขาเสนอคือโปรโตทอซอรัส ถูกใช้ไปแล้วสำหรับสัตว์ชนิดอื่น เขาจึงเสนอชื่อชัสโมซอรัสแทน คำว่าแชสโมซอรัสมาจากภาษากรีก แปลว่า กิ้งก่าที่มีร่องหรือช่อง ซึ่งหมายถึงช่องเปิดขนาดใหญ่ในกระดูกแผงคอ ลักษณะเด่น แผงคอขนาดใหญ่แชสโมซอรัสมีลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดเจน คือแผงคอขนาดใหญ่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ยื่นออกมาจากด้านหลังของกะโหลก แผงคอมีช่องเปิดขนาดใหญ่ parietal fenestra ซึ่งอาจมีหน้าที่ในการลดน้ำหนักของกะโหลก การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย หรือใช้ในการแสดงออกเพื่อดึงดูดคู่ครอง หรือข่มขู่ศัตรู เขาบนใบหน้า มีเขาเล็กบนจมูก หรือ nasal horn และเขาที่อยู่เหนือตา หรือ brow horn สองข้างที่ค่อนข้างยาว ขนาดแชสโมซอรัสเป็นไดโนเสาร์ขนาดกลางในกลุ่มเซราทอปเซียน โดยมีความยาวประมาณ 4.3 ถึง 4.8 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 1.5 ถึง 2 ตัน อาหาร เป็นสัตว์กินพืช โดยมีจะงอยปากคล้ายนกแก้ว และฟันที่แข็งแรง เหมาะสำหรับการเคี้ยวพืชที่เหนียว ชนิดที่ได้รับการยอมรับ มีหลายชนิดของแชสโมซอรัสที่ได้รับการบรรยาย แต่ที่รู้จักกันดี และได้รับการยอมรับมีดังนี้แชสโมซอรัสเบลลี่เป็นชนิดต้นแบบที่ถูกค้นพบเป็นครั้งแรกแชสโมซอรัสรัสเซลลี่มีความแตกต่างจากแชสโมซอรัสเบลลี่เล็กน้อย ในเรื่องของรูปร่างแผงคอและเขา